คือเอาจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะมันเป็นอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจครับ
อืม
เพราะว่าแฟนๆอ่ะพูดมาตลอดแบบไม่ว่าจะทางไหนก็ตามว่าแบบเมื่อไหร่เต๋าคชาจะมีมีตอีกสักทีมีแฟนมีตไหมมีคอนเสิร์ตก็ได้หรือมีอะไรก็ได้แล้วตอนนั้นก็ผมก็ทำท่ามันหูทวนลมแต่ผมฟังอยู่นะผมฟังทุกอันเลย
จริง อืม หูทวนลมเพราะว่าอาจจะแบบเวลาไม่ได้จริงๆว่า timing ไม่ได้
เวลาไม่ได้ตอนนั้นครับช่วงนั้นครับแต่พอมีโอกาสทำได้แล้วอ่ะผมก็ยังยังนึกถึงแฟนๆอยู่ยังนึกถึงคำที่แฟนๆบอกว่าแบบเออถ้ามีโอกาสทำอีกสักครั้งนะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจัดให้
ตัดสินใจตอนโทรไปชวนอะไรอะไรนะที่บ้าน
ทำอีกสักหลายๆครั้งเหรอ
อ๋อ ต้องมีเพราะว่าครั้งนี้มันดีมากถูกไหมฮะ
เพิ่งร้องไปสองเพลงเองนะ
นี่คือ
เพิ่งร้องไปสองเพลงเองนะ
เอ้าคุณผมบอกแล้วไงแค่คุณจับมือลงมามันก็ฮิวใจแล้วถูกไม่ถูกนะมันก็แล้วยิ่งคุณมาร้องเพลงด้วยกันบนเวทีอ่ะคือเราเราแค่มองคุณอ่ะมันเติมพลังให้กับบ้านเต๋าคชาเนี่ยอีกอีกได้หลายปีเลยขออย่านานเลย
อ๋อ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 
แต่อย่านานเลย
อย่านานเกินจริง
อย่านานเลยเอาเอาเอาเร็วๆนี้ขออีกสักทีหนึ่งขออีกสักที
เอาเร็วๆก็ดีครับ
อ่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปคุณไปชวนเขายังไง
ครับ โทรไปครับ
อ่ะฮัลโหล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 
โหลเพื่อน
อ่ะว่าไงเพื่อน
กินข้าวยัง
กินแล้วมีอะไรใช่เช็คก่อน
เชิญกันเออเออ
ใช่ต้องเช็คก่อนว่าทำอะไรอยู่
เออกินข้าวยังเออ
กินแล้ว
โอ้โหมีดนตรีมาด้วย
กินแล้วกินแล้วมีอะไร
กินข้าวแล้วเหรอ
เออกินแล้ว
ว่างปะ
เฮ้ยทำอะไรไอ้ชวนไปจะไปไหน
เฮ้ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันคืออะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันคืออะไร
อ๋ออ๋อ อ๋อโทษทีผิดบทผิดบทก็ชวนเล่นคอนเสิร์ตทั่วไปปกติ
อ่า
ว่าแบบมันก็คุยเหมือนที่เล่าให้แฟนๆฟังอะครับว่าแบบ
ถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแล้วว่ะเพื่อน
เอาจริงๆถ้ากระชาเอ่ยปากเองอะผมคิดว่ามันตัดสินใจแล้วเพราะว่าทุกครั้งผมเอ่ยปากบอกตลอดเลยจะเอาไหมอืมอืมอืมจะเอาไหมอืมอืมอืม
อ่ะ
อันนี้ครั้งนี้มันโทรมาเองแสดงว่ามันจริงจังแล้วผมก็เลยคิดว่าโอเคอ่ะเอามึงล็อกก่อนมาเลยมึงล็อกล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน
เออเออ เออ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  งั้นผมทวนนะผมทวนนะเขาชวนคุณหลายครั้งแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่คุณอะ
ติ๊ก
เมอคุณทำเป็นไม่ไม่เหมือนที่คุณบอกเมื่อกี้ได้ยินแต่โอเคนะแต่ไม่ได้ตอบอะไรไปวันนี้กูก็เลยตัดสินใจชวนเขา
โอเค ใช่ครับ
กลายมาเป็นชื่อนี้คำว่า TaoKacha Recall Fan Con ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ครับพี่เต๋าเราครับ
Recall ก็เหมือนกับเรียกรวมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกพวกเราก่อนสองคนคชาเป็นคนเรียกงานนี้คชาเป็นคนเรียกนะฮะเต๋าคชา
เออ
recall ก็โทรมาเลย
เออเออ
เฮ้ยมึงอยากจัดปะวะ
เออ
เอาดิเออโอเคงั้นเดี๋ยวนัดคุยกันอ่า recall ปุ๊บมาคุยกันเสร็จปุ๊บคิดคอนเซ็ปต์
อืม
recall เออเรา recall แฟนคลับไหม
อืมอืม
แต่ว่าเราไม่เจอกันมานานสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยครับนั่นก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตคู่กันเจ็ดปีก็เลย
ใช่
recall มัน recall fan con ดีกว่าเพราะถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยเราซ้อมเต้นกันไม่ทันจริงๆก็ขอโทษนะฮะถ้าเป็นคอนเสิร์ตเหมือนเมื่อก่อนนะครับเราซ้อมเต้นซ้อมเต้นกันไม่ทันจริงๆมีเวลาน้อยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเอาเป็นแบบ
เออเออ
เป็นแฟนคอนอืม
fan con แล้วกัน
เออ
แต่เพลงก็เยอะอยู่ดีนะฮะ ตอนแรกคิดว่า fan con เพลงสี่ห้าเพลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
วันนี้เต็มที่เลย
โอ้โหเยอะเลย ผมคิดว่า เอ๊ะมัน fan con มันคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเนี่ย
ตอนที่ตัดสินใจ
ครับ
กังวลไหมวันนั้นเอ๊ะแฟนด้อมเรากระจัดกระจายไปแล้วเราจะรวมตัวเราจะขายบัตรได้ไหมเราจะมีอะไรนะอ๋อยังอยู่
โอ้
<laughs> ไม่ไปถามเขาถามเขายังกังวลไหมตอนนั้นกังวลไหม
ของผมเนี่ยกังวล
ผมก็กังวลครับ
ทำไมอ่ะในเมื่อแฟนๆบอกยังอยู่ไม่ต้องกังวลแต่ทำไมพวกนึงพวกคุณถึงกังวล
เพราะผมไม่เคยเจอเลยอะ
แบบ
เอาเหรอ
ใช่
เอาเหรอ อ้าวอ้าว
ไม่หมายถึงว่าพอโควิดใช่ไหมครับ
อ่า
มันทำให้เรา
มันจะมีช่วงแบบ
เออ
มันก็จะมีแบบมาบ้างตามงานใช่ไหมฮะพอโควิดมาปุ๊บหลังจากโควิดปุ๊บโอ้เรียกรวมตัวยากเหลือเกินทีนี้
เออเออ
บางคนติดภารกิจนู่นนี่นั่นบางคนก็โตขึ้น
ใช่
อ่าอ่า
บางคนก็มีลูกไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับเขา
ใช
ไว้
ก็ติดตามห่างๆมี
่
อ๋อ
มีอุ้มลูกมาก็มีครับ
อ๋อ อ๋อมีลูกหมดแล้วอ๋อครับ
ใช่ครับ <laughs> ยังไม่หมด
อ๋ออ๋อบางคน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 
บางคนบางคน
ก็เราก็เลยไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เวลาเราเจอที่งานกรุงเทพเนี้ยมันคนไม่ไม่เยอะมากนะไม่ไม่
เออ
คิดว่าแบบ เอ๊ะเขาลืมเราไปหรือยังนะอะไรเงี้ยครับ
จะยังไง
ถ้าจัดแล้วแบบเอ้ยจะมาไหมนะมันหลายคำถามเลย
เออ ตอนแรกก็คิดว่า สามร้อยนี่จะเต็มหรือเปล่า
เออ
อ่า
ตอน
เออเออ
ใช่
แรกกังวลอยู่เหมือนกัน
แล้วคชาละตอนแรกสำหรับแฟนดอมตัวเองคิดว่าจะรวมตัวได้ไหมกังวลไหมเรื่องขายบัตร
ผมคิดเหมือนกับเต๋าเพราะนั่งคุยอยู่ด้วยกันครับว่าแบบโอเคเรามาคุยกันที่สามร้อยที่ก่อนเพื่อนสามร้อยที่ถ้าเมื่อก่อนนะเราเชื่อว่าหมด
อืม
ใช่ไหม
อันนี้คือคุยกันตรงๆเลย
ครับ
เออ
แต่ตอนเนี้ยเอ้ยมันมันก็ต้องลุ้นว่าเพื่อนไม่รู้ว่าจะยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
ก็นั่นแหละครับคุยกันตามภาษา
แต่วันนี้เต็มทุกที่นั่งนะ
ใช่ครับ ซึ้งมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้เต็มทุกที่นั่งนะ
ครับ เอาเบาๆใช่ไหมโอเค ก็ตั้งแต่รู้จักคชามานะครับ
ทำไมเสียงเหมือนจะไม่เบาเลยวะ
เบาเบาเบา
เบาๆ
โอเคมาแล้ว
เวลาอยู่กับคชาสองคนคชาก็จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้ว
อืมอืม
หลายๆคนแฟนคลับก็น่าจะเข้าใจ แต่เขาก็จะมีมุมน่ารักของเขา เวลาที่เขาอยากจะคุยกับใคร
อืม อืมอืม
นะครับ แล้วก็อ่าเหมือนถ้าเขามีอารมณ์อยากจะคุยกับใครอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบร่าเริงขึ้นมา
ต้อง
แต่เขาจะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยจะไม่ค่อยขี้เหวี่ยงเท่าไหร่
เออเออเออ เออ
ใช่ครับ ไม่เคยเหวี่ยงกับผมแล้วกัน
อ่า
อ่า <laughs> อันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้ขิง
อ่า
อ่า ครับ เป็นคนที่จะเข้าถึงยากก็ยากแต่ง่ายก็ง่ายครับอยู่ที่เราจะเข้าไปหาเขาไงแต่ผมรู้ว่าเราจะเข้าไปกับเขายังไง
อืมอืม อืมจุดไหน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 
ใช่ใช่ครับ ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักครับ เป็นเพื่อนที่ใส่ใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกัน
ใช่
ไม่ได้คิดร้ายต่อกัน
ถูก
ใช่ครับ ครับ
ผมรู้สึกเหมือนที่คุณพูดเลยว่าคชาเป็นคนอย่างนั้นจริงเขาจริงใจมากๆเขาเป็นคนจริงใจมากๆคชานะครับสำหรับเต๋าเศษ
ครับ
ก็เวลาอยู่ด้วยกัน
เสียงสูงอ่ะ
ก็เออคือเวลา <laughs> เวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
เต๋าจะเป็นยังไงเหรอ ผมจะเห็นเต๋าอยู่กับของกินซะเยอะมากเลยครับเวลาอยู่ด้วยกัน
แต่คุณยังดูแลตัวเองเนาะ
ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับพี่เจริญ <laughs> ใช่ครับ
อยู่กับของกินส่วนใหญ่
อยู่กับของกินส่วนใหญ่จากภาพที่ผมแบบนึกมาเวลาเราไปซ้อมเต้นกัน ซ้อมร้องเพลง
อืม
หรือออกไปงานที่ไหน อะไรนะ เขาเก็บไปเห็นกันสองคน
คุณนี่ชงตอนเงียบนะคุณนะคุณนะ
จังหวะดี
คุณเจนะโอเคต่อฮะ
นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเพื่อนแบบเจริญอาหารน่ะ
อืมอืม
จะอยู่กับ ตอนนั้นที่จำได้การ์ตูนสลัมดังมั้งแล้วก็อยู่กับอาหารที่เขาชอบกินน่ะจะเห็นแบบภาพที่เห็นประจำประจำบ่อยๆส้มตำครับ
อืม เขาชอบกินอะไร จริงเหรอพี่เต๋านี่คือ the best คือส้มตำเลย
ใช่ครับ
ให้ดูจากวิธีท่าแบบเปิบข้าวเหนียวอ่ะอันนี้คือแบบ
มืออาชีพเลย
ปรมาจารย์
<laughs> คชาชอบกินอะไรครับ
อ่าอาหารญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ่าชอบกินอาหารญี่ปุ่น
อืม
เป็นแกงแกง
อ่าเดี๋ยวใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อใช่
แกงแกงแล้วก็เส้นเส้น
อ่าจะเป็น feel นั้น
ใช่ครับแฟนคลับก็จะซื้อให้เยอะ
อืม
สเต็กสเต็กลูกใหญ่ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้นี่รู้จริง
อืมรสนิยมโตขึ้นอาจจะเปลี่ยนรสนิยมแล้วอ่า
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเออเป็นสเต็กแทนอ่าเพื่อดูแลตัวเองเน้นโปรตีนเน้นโปรตีนคำถามสุดท้ายของคุณครับ
อ่า เน้นโปรตีน
โอ๊ยลืมเลยว่ามีอยู่
สุดท้ายละสุดท้ายละ
พี่เต๋ากับพี่คชาจะมีโอกาสออกเพลงร่วมกันไหมคะ อยาก
ผมนี่แบบ <laughs> ผมนี่คัน
อยากเห็นพี่ทั้งสองคนถ่ายคลิปด้วยกันอีกเยอะๆเลยค่ะ ว้าว
อ่า
คืออย่างนี้นะผมพูดก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่คุณจะตอบ
ครับได้ครับพี่
คือผมแค่รู้สึกว่า position ของคุณตอนนี้มันยังทำแบบนั้นได้คือผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาของเอ๊ะคนรุ่นใหม่มาเยอะแล้วเราไม่มีผมแค่รู้สึกว่าเต๋าก็คือเต๋าคชาก็คือคชาความสามารถของคุณที่มันติดมาจากบ้าน เอ เอฟ จนถึงวันนี้คุณยังมี position นั้นคุณยังมี performance นั้นอยู่คุณทำได้แค่แบบผมอยากให้คุณทำจริงๆอ่ะถูกไหมฮะอยากให้คุณทำจริงๆอย่างอย่างเพลงวันนี้เวอร์ชันพิเศษเมื่อกี้คุณเริ่มจากตรงนั้นก็ได้คุณเอาตรงนั้นอ่ะเป็นของขวัญให้กับแฟนๆหรือใดๆก็ได้คุณทำจริงจังซะหน่อยผมว่ามันเพราะมากเลยนะเมื่อกี้คือมันเพราะมากแล้วมันลงตัวมากๆเลยนะครับโอเคนี่ความรู้สึกผมคชาตอบได้แล้วเชิญ
ว้าว เอาจริงๆ ถ้าถามความรู้สึกผมหรือถามใจผมจริงๆนะครับ
อืม
ผมคิดว่าเราก็ควรจะมีเพลงร่วมกันสักเพลงแหละ เดี๋ยวขอเวลากลับไปทำการบ้านก่อนนะครับ
คุณทวงเขาด้วยนะคนทวงได้มีคุณคนเดียว
ผมทวงให้เขาเอ่ยปากมาดีกว่าครับ
เนี่ยเขาเอ่ยแล้ว
ถ้าเอ่ยปากแสดงว่าจริงจังแล้ว
อันนี้เอ่ยแล้วนะ
ได้ครับได้
คุณเอ่ยแล้วนะถ่ายคลิปยังมี
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปเรียนโรงโรงเรียนร้องเพลงกับคุณแอนตรงนี้ก่อนขอเสียงให้คุณแอนครูก้องหน่อยฮะ
คลิปยัง <laughs>
สวัสดีคุณแอนครูกองด้วยนะครับ
มาจากบ้านเอฟด้วยขอบคุณครับนี่ไง
นี่นี่คุณครู
ชวนไปคุมอัดเลย
คุณครู
ล็อกเลยล็อกเลยคุมอัดเลย
เอาคุณครูอยู่เมื่อเมื่อกี้คุณครูอยู่ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
คุยอยู่ตลอด
ไอ้ที่คุณร้องผิดเมื่อกี้คุณเตรียมตัวเลย
เขาเข้าใจแล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกสวนดแหละครับ
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยแหละ ก็เอาจริงๆสำหรับชาวสวนดทั้งเต๋าคชาก็ไม่ค่อยได้ service อะไรเท่าไหร่นะ อันนี้เราพูดตามตรง แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ ไม่เลยใช่ไหม แต่แต่เรือพวกเราอยู่อยู่กันแบบ เรือดำน้ำ แต่อยากจะบอกขอบคุณมากๆจริงๆครับ ถึงแม้ว่ามันมันไม่ใช่ระยะเวลาที่แบบสั้นๆนะสำหรับผมนะ สิบสองปี
อืมอืม
เพราะว่าการที่ สิบสอง ปีแล้วยังตามกันอยู่ยังอะไรกันได้อยู่อย่างนี้ ผมว่ามันตกใจมากๆเลยแหละครับเป็นเรื่องของใจส่วนหนึ่งเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมเนาะไททานิกจมน้ำแล้วก็ยังเห็นไททานิกอยู่ใต้น้ำเลย ยังไม่ไปไหนเลย เออเราก็ไปเรือลำนั้นแหละนะครับ
<laughs> เสียปง
เสร็จครับ
ครับก็สวนดนะครับ สว่างหน้าเดียวนะครับ เห็นตำแหน่งในพันทิป
ครับ
นะครับ
พันทิปคืออะไรครับพี่
กระทู้ครับ กระทู้พันทิป
ยังอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่แหม
ยังยังมีอยู่นะ
ใช่ครับ
คุณ
ก็ขอบคุณครับที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับ ก้าวมาถึงปีที่ สิบสอง แล้วนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าไม่มีสวนด
ใช่
ก็คงไม่มีเต๋าคชาในวันนี้ ผมก็คงไม่มีงานที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ขนาดนี้
อืม
คชาก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ คอย support เราในทุกๆเรื่องนะครับ เวลาเราไปงานที่ไหนเนี่ย เอาจริงถ้าไม่มีสวนดเนี่ย เต๋าคชาก็ไม่มีงาน
อืม
จริงๆนะแรง support ของแฟนคลับนี่สำคัญมากนะครับ
ใช่สำคัญครับ
อืมอืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ และตอนนี้ยัง support กันอยู่นะฮะก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมหาเงินเยอะๆ
อืม
เอาไว้เลี้ยงดูตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าตัวเองดีแล้ว เราก็จะได้มีเวลามาเจอกัน
อ่
อ่
อ่า
า
า
ใช่ครับผม
โอเคลงสวย
เราลงสวยลงสวย
อ่า แหมเกือบ หกเดือนไง
ครับ
หยอดกระปุกรอหกเดือนเจอกันแน่นอน
ใช่ฮะ ตั๋วคอนเสิร์ตของเราไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงครับ ครับใช่ฮะ
เออ